สวัสดีครับวันนี้ผมหมอนะฮะก็วันนี้หมอจะมาสอนเทคนิคเล็กๆเล็กๆน้อยๆครับก็จะเป็นลำอานะครับก็น่าจะทำกันเป็นหลายคนแล้วแต่ว่าอันนี้ผมแค่มา เอ่อพยายามแบบเอามันขึ้นมาใหม่คือลำอาเนี่ยผมแค่จะมาบอกบอกว่าลำอากับคลิกซ้ายค้างเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงเนาะเดี๋ยวผมจะทำเป็นลำคลิกซ้ายค้างก่อนนะฮะว่าเป็นยังไง ลำคลิกซ้ายคลิกขวาค้างนะครับจะเป็นอย่างนี้ ก็ที่เรากดกันบ่อยๆเนาะ ประมาณนี้ใช่ไหมอันนี้คือคลิกซ้ายค้างเนาะ ที่เราทำกันบ่อย คลิกสักรอบหนึ่งไป อ่ะอันนี้คือคลิกซ้ายค้างนะ แล้วก็ มันจะแตกต่างไงฮะก็คือประมาณนี้ถ้าของคลิกซ้ายค้างจะเป็นอย่างเงี้ยถ้าผมจะลองแบบบูตไปแล้วกดปุ๊บแล้วปล่อยอ่ะมันจะไม่อีโมนะอ่ะดูดูอย่างเงี้ย กดปุ๊บ อ่ะไม่อีโมนะครับแต่ถ้าเป็นลำ R จะเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวดูสังเกตดีๆนะว่าผมจะกด R แค่ทีเดียวจริง เห็นไหมฮะ เห็นข้อแตกต่างใช่ไหมฮะว่ามันอีโมแบบอัตโนมัติไปเลยของลำ R เนาะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะทำให้ดูอีกรอบนึง เนี่ยผมกดแค่ทีเดียวนะ แล้วผมปล่อยเลยนะผมไม่ได้กดค้างนะฮะ นี่คือผมกดทีเดียวจริง เรากดคลิกซ้ายฮะเพราะอะไรเพราะว่าเราจะได้เล็งไปหาศัตรูว่าเราจะเลือกแทงคนไหน อ่า คลิกซ้ายเนี่ยมันมีบทบาทแค่ พยายามหาศัตรูฮะล็อกศัตรูอะไรประมาณนี้ส่วนบทบาทหลักๆก็คือจะเป็นที่กด R กด R ก็ทีเดียวแล้วก็คลิกขวา Space Bar ค้างก็ได้หรือว่าจะปล่อยก็ได้ฮะ ประมาณนี้ ผมแค่จะให้ดูว่าลำ R มันมีข้อแตกต่างกับลำคลิกซ้ายยังไงเนาะแต่ผมมองว่า ให้กดคลิกขวา Space Bar ค้างไว้เอาดีกว่าเอาชัวร์ด้วยฮะ แต่ถ้าไม่กดมันก็อีโมฮะแต่ว่าผมมองว่าถ้ากดเนี่ยมันจะมีโอกาสที่ ลำได้นานกว่าคลิกซ้ายค้างแน่นอนนะ เพราะว่าลำ R เนี่ยคือ หลายประเทศฮะเพราะว่าคลิกคลิกซ้ายเนี่ยมันจะแบนแบนก่อนถึงก่อนที่จะถึง space bar เนาะ ต้องต้องไปลอง เอ่อปรับเทคนิคกันเอาฮะ ต่อไปฮะ อาวุธต่อไปผมจะสอนไปเล่นไม้ละกันอ่ะไม้ก็ ง่ายๆก็น่าจะทำกันเป็นทุกคนแล้วแหละไอ้บูทร้อยอะไรเงี้ย กดแล้วแต่เราเลยฮะบูทเนี่ยง่ายๆชิวๆเดินไปบูทไอ้ทิศร้อยยังไงก็ก็โดนหัวทิศร้อย บูทแล้วแต่เราเลยครับว่าเราจะกด เอ เอส A มันก็ มันแล้วแต่เราครับเพราะว่าต่อให้เราไปกด แบบ hardcore หน่อย เอ เอส อะไรเงี้ยมันก็ไม่ช่วยนะฮะถ้ามันไม่ใช่ทิศร้อยถ้าไม่ใช่ทิศร้อยยังไงก็ไม่ตาย ไม่ตายฮะ ก็ประมาณนี้อันนี้บูทง่ายๆก็สอนเล่นกันไปก็น่าจะทำกันเป็นหมดแล้วแหละแล้วก็จะมีเทคนิคที่เขาฮิตๆกันก็เป็นการที่แบบ ทิศร้อยเนาะ ทิศร้อยเนี่ยมันทำง่ายมากเลยฮะ โอ้โทษทีก็แค่เอาขาซ้ายให้จุ่มกับตัวตัวตัวละครฮะแล้วก็กดคลิกซ้าย S เอ่ออะไรวะ เอส ดี แล้วก็คลิกขวาค้างฮะ แค่นี้ฮะง่ายๆเลยคลิกบูทร้อย ไม่ต้องเก่งฮะทำง่ายมาก ลองสังเกตแป้นพิมพ์ดูนะ ขอโทษครับ เว้ยจ้า ผมไปตรงนั้นแล้วกัน แต่ว่าในวงไฟมันได้ใช้ไหมมัน ผมต้องบอกว่ามันน้อยฮะไอ้ท่าบูทร้อยเนี่ยเพราะว่ามัน การที่เราจะวิ่งไปทำใส่ศัตรูเนี่ยมันก็มันเสียเวลาด้วยฮะแต่ว่าถ้ามันมีจังหวะได้ทำก็ เอ๊ะขอขอโทษครับ แต่ก็ผมมองว่ามันใช้ได้ดีเลยไอ้บูทนี้คือมันชัวร์มาก ถ้าเราทำซ้ำๆแล้ว แต่แนะนำว่าคลิกขวาห้ามปล่อยนะการทำท่านี้ แล้วก็ เอส ดี ก็กดค้างได้เลย แต่คลิกซ้ายเราต้องปล่อยนะ อืมประมาณนี้ครับบูทร้อย ก็เทคนิคก็มันก็มีประมาณนี้แหละฮะแล้วก็ จะมีสอนเอ่อพวก บูทมันจะมีบูทท่านี้นะอ๋อไม่ใช่ อ๋อเรื่องหมุนเนาะ หมุนเนี่ยมันจะมีอยู่ สองแบบอ่ะเดี๋ยวผมจะทำให้ดู เดี๋ยวผมของัดตัวละครขึ้นมาก่อน โอเค หมุนแบบแรกนะครับจะเป็นการแบบว่ากดตัว ดีฮะเพื่อให้ตัวเราเหวี่ยง ตัวมุมตัวละครเนี่ยเราเดินมาฝั่งนี้แล้วกดแค่ A ตัวเดียว อ่ะอันนี้ไม่ถึงขออนุญาตนะ เราเดินไปปุ๊บ อ่ะไม่ใช่เราต้องหามุมยืนนะจังหวะยืนนี่ถ้าเรายืนถูกมุมมันก็จะบูทมาอย่างนี้แต่แนะนำให้กด D นะ อ๋อโทษทีฮะ กดเราต้องกด D เพื่อให้ตัวเราวิ่งไปทางขวานะฮะถามว่าทางซ้ายทำได้ไหมทำได้ครับแต่ว่าโอกาสน้อย ผมก็จะเดินจะเดินไปอย่างนี้ บูทประมาณนี้ฮะวิ่งไปทางขวาแล้วก็ บูทออกประมาณนี้ ถ้าอันนี้ใช้สวนได้ดีนะฮะเวลาจังหวะศัตรูเขาวิ่งสวนไปอีกทางหนึ่งของเรา คือใช้ได้ดีมากกดแค่ตัว A ตัวเดียวฮะถ้าเรายืนถูกมุมมันก็บูทกลับมาให้แล้วแล้วก็จะมีหมุนอีกแบบหนึ่งก็ง่ายๆก็น่าจะทำเป็นไงละแค่ เอส ดี ฮะ
ครับ
แค่ เอส ดี ฮะตัวเดียวเลยกดแค่ เอส ดี มันก็จะหมุนให้หมุนหมุนทอร์นาโด เฉยๆฮะ อันนี้ หมุนก็มาแบบง่ายๆก็กดแค่ เอส ดี ฮะแล้วก็หมุนอะไรประมาณนี้ เนี่ยหมุนมันก็จะหมุนอย่างเงี้ยถ้าเราอยู่ทิศร้อยมันก็จะหมุนครบสามร้อยหกสิบองศาแต่ถ้าไม่ใช่ทิศร้อยก็จะเป็นประมาณนี้ อืมมันก็จะหมุนแบบ ประมาณแบบว่าครึ่งครึ่งครึ่งท่อนอะ เอ้าแม่งอีโมไม้ แต่ผมไม่แนะนำนะท่านี้คือโดนแก้ง่ายมากแค่ ทีไม้ธรรมดามาก็คือตายแล้วฮะไม้ธรรมดาคือไม้อะไรคือไม้คลาสสิกฮะที่เราตีตีกันนะ ที่จังหวะเราเล่นไม้สองอะ เนี่ยไม้เนี่ย โอ้ยแม่งอีโมอีก ก็อารมณ์เหมือนแบบถ้าน่าจะเข้าใจเนาะกับธรรมดาส่วนมาเงี้ยคือ เราคลิกขวาหาจังหวะดีๆแล้วก็สวนไป เลยอะไรเงี้ยครับลองดูลองดู แล้วก็มีอีกท่าหนึ่งน่าจะเป็นทอร์นาโดหมุนนะก็คือกด S W D แล้วก็นั่นแหละคลิกซ้ายคลิกขวากดตัวให้ตรงครับ อืมประมาณนี้ อ๋อแม่งเอ้ย นี่ ทำให้ดูใหม่ นี่ทอร์นาโดเป็นอย่างเงี้ยเราต้องเว้นตัวตัวละครเราให้อยู่ในทิศที่มันควรที่จะสามารถหมุนได้ด้วย อันนี้มันวูดกลับไปตัวหลังอะเนี่ย ท่านี้ท่านี้ใช้แก้หัวแข็งดีมากอะจังหวะที่เขาหัวแข็งมาแล้วเราไป ท่านี้ใส่เขา โอ้ยโทษทีฮะ แต่ผมต้องอยู่ทางขวาเขา นี่ ท่านี้ใช้แก้หัวแข็งดีมากผมบอกเลย เราต้องอยู่ทางขวาตัวละครนะแล้วก็หมุนไป อะไรประมาณนี้นะครับเทคนิคก็ผมอาจจะสอนแค่นี้ฮะจริงๆมันมีเยอะกว่านี้แต่แต่ว่าผม <laughs> วันนี้ผมไม่ไหวที่จะสอนจริงผมก็เอาคร่าวๆไปก่อนเนาะก็ลองไปปรับเปลี่ยนการเล่นกันดู นะลองไป ผมไม่รู้ว่าคลิปผมจะไปช่วยใครได้หรือเปล่านะแต่ว่าก็เอามาเป็นพื้นฐานให้หลายๆคนนะผมวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับขอบคุณมากครับ